สวัสดีทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวชุดฟรีนะ เขาแจกฟรีเป็นนักมวยหญิง โอ้โหมวยมากทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปลงโหมดแรงกันเลยนะ ตัดไปตอนเข้าเกมแล้วกัน มาทุกคนวันนี้ก็มาวอร์มมันก่อนแล้วกันนะ คือว่าพี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมฟรีไฟเท่าไหร่ เนาะ ก็ขอแนะนำตัวเลยนะ ชื่อเล่นชื่อว่าแคทนะ ชื่อช่องก็บอกเลยแล้วนะ ช่อง Cat Channel โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วย <coughs> ฝากหน่อยละกัน เพิ่งเปิดช่อง ก็เมืองที่เราจะลง อ๋อ มันเป็นแผนที่นี้ เมืองที่เราจะลงก็น่าจะ เราจะไม่เล่นแบบบูนะ เราจะเล่นแบบ เจอก็ยิง แบบไม่เจอก็ไม่ยิงเนี่ยนะ โอเค เราจะไม่ล่าใครนะ เราจะแบบชิวๆสบายๆ เราไปลงท้ายๆแต่มีคนอะท้ายๆแต่ยังมีคน พี่ก็ยังไม่เคย เพิ่งกลับมาเล่นนะ2 ปีแล้วที่ยังไม่ได้เล่น ทุกคน ทุกคนอาจจะไม่เชื่อว่า2 ปีใช่ไหมทุกคน คือว่าตั้งแต่เขาเปิดเกมมาอันนั้นพี่ก็แบบเบื่อว่ะ เล่นได้5 เดือนก็เบื่อแล้ว ก็เลิกเล่นแล้วก็กลับมาเล่นตอนนี้แหละตอนที่เขาพัฒนามาไกลมากทุกคน แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไกลถึงขนาดหรูหรานะ อู้ชุดที่เราจะมารีวิวดูโอ้คนนู่นคนที่มารีวิวนี่ครับ ชุดแจกฟรี บางคนอาจจะได้บางคนยังไม่ได้นะ พี่แต่งโป๊ะทีเดียวพี่ได้เลย โอเค เดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆ คลิปนี้ยาวแน่นอนทุกคน แต่ผมจะตัดออกตอนฟาร์มนิดนึงนะครับ แต่ให้ทุกคนเห็นว่าผมฟาร์มมา ถ้าเจอคนผมก็จะถ่ายให้ดูกันนะครับ โอเค โอ้ปัญหาที่แตกไง โอ้เราได้ปืนมาแล้วกันไม่ได้เล่นไก่นะครับกลับมาเล่นก็ขอโทษด้วยนะกัน หลายคนอาจจะว่าผมเล่นไก่ แต่ว่าผมไม่ได้ไก่เลยนะเลยไม่พูดจากใจจริงนะ นี่ไม่ได้พูดโดตัวเองเลย คือไม่ได้เล่นไก่อะแต่ไม่ได้เล่นนานมันก็ธรรมดานะ โอเค ก็ขอโทษด้วยถ้าพี่ตายเกมนี้พี่คงไม่ได้อะไร โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่ฟาร์มของเสร็จดูคนแล้วกัน ทุกคนมีคนนะครับทุกคน มาละ อุ๊ยเชี่ย เลือดน้อยมากทุกคน เลือดน้อยมากอ๋อ โอ้ ทุกคน ขออีกเกมหนึ่งละกันนะ <laughs> ขออีกเกมหนึ่งแต่นี้ไม่เล่นกันแรงแล้วพี่กลัวแรงตกมากกว่านี้ โอเค เดี๋ยวนี้ ขอโทษนะพี่เพิ่งกลับ มาเล่นจริงๆเพิ่งกลับมาเล่นแล้ว มันก็ ทุกคนอะหลายคนนะที่กลับมาเล่นแล้วยังไม่ได้วอร์มมือสักเกมอะ รหัสเก่าก็รหัสเก่านะดูดิดูให้ดูชุดเลย มันยังไม่ไปไหนกับเพื่อนเลยดูมันยังไม่ไปไหนกับเพื่อนเลยครับผมเล่นมานานผมเติมแล้วแต่ เอาดีๆ ก็ เล่นแรงเนี่ยแรง 4v4 ไป เราจะ ใช้ฝีมือใน 4v4 แล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน มา ผมพร้อมแล้วแก้มือในเกมนี้ แมตช์นี้เราต้องชนะทุกคน ดูละ อ๋อพี่อ่อนมากนะน้อง เพื่อนระวังหน่อยเพื่อนระวังหน่อยนะอุ้ยเชี่ย เพื่อนจะขึ้นไหนเนี่ย อุ้ยเชี่ย เชี่ยมาก สัตว์มึงคิดว่ามึง เชี่ยมาให้ไงวะ สองอ่ะ ก็มาเพื่อนอ่ะก็มาก่อนเพื่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยแล้วกันนะ โอ้ดีๆ ถ้าลูกซองไปยัดเลยมันก็ เอานี่ก็ พอจะซื้อหมวกต้องอะไร โอเคคนในทีมผมยังไม่มีใคร น่าจะเป็นชุดที่มันได้ยากนะแต่ผมว่ามันง่าย แล้ว เรียบร้อยดิ
First blood.
ล้มเลย
Double kill. Double kill.
มันเหลืออีกตัวหนึ่งทุกคน ใช่ไหม เหลืออีกตัวหนึ่งดี ถ้ามันออกมาน่าจะรุมๆอ่ะ อย่างวะ โอ้มันไปไหน พี่ไม่ฆ่านะโอ้ยไม่ฆ่า มันน่าจะอยู่ข้างล่างทุกคน น่าจะปั๊มยากันได้
Triple kill.
อ๋อ ง่ายๆอย่างนี้เลย <laughs> ไป ต่อ อ๋อทุกคนผมได้กี่คิวแล้ว โอเคใช่ลูกมา ก็มาจะซื้อนี่นะก็ โอเค ปั๊ม โอเค รู้ได้ดีไป เอายิงยาวไปถามมันดีกว่า มาดิ อ๋อไม่เบียดความก็ คือตอนนี้ไม่อยากพูดเลยเสียงมาก ขอดีนึง
First blood.
เหี้ย โอ้เลือด เลือดอาบ เลือดอาบ โอ้ทุกคนเกือบตายเขาก็ โอ้เกือบตายทุกคน ผมมันน่าจะชุบเพื่อนมันนะเอ้ยชนะเฉย <laughs> ทีมผม work มากทุกคน โอเค เดี๋ยว อยากได้40นะเออ อันนี้ลงแรงนะทุกคนไม่ได้เล่นๆนะเนี่ย อันนี้น่าจะระยะไกลนะเห็นเราเล่นนะ เดี๋ยวเอาซื้อ ซื้อไหม ตัวนึง มันก็ไปกันได้อยู่นะ ก็ขึ้นข้างบนกันเลยจะได้เปรียบไหมก็ไม่ได้ ถ้าตกลงไปก็ แย่
First blood.
โอเคได้แล้ว อุ๊ยเชี่ย หนึ่งตัว เชี่ย โอ้ ไม่ได้แล้วทุกคน น่าจะดูเพื่อนนะ โอเค ผมได้4ก็ถือว่ายังได้อยู่นะ ฝีมือก็มาแล้ว ยิงหน่อยเพื่อน มีปืน ไปแล้ว ไปชนะ ง่าย สี่มันก็ให้ต่อนะ ก็ได้อยู่นะทุกคนก็ได้คลิปหนึ่งละโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะ บ๊ายบาย